พระคาถาบูชาหลวงพ่อพระพุทธจิเนลาาวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโอัสสะพระวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสักวะโตอราระหะโตตัมมาสัมพุทธสัะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิอีขายุโกโหมิอโรโคสุขิตโตสิทธิกิจจังสิทธิกำมังปิยังมะมะปะสิทธิราโพชโยโหตุ สัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเรตุมังนะโมพุทธายะ